One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่มอชอแล้ว แล้วก็มาถึงห้องที่จะเวิร์กช็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือแบบใหญ่มากทุกคนมาดู
걱정되고 보고 싶은 이런 기분.
มาจากการทำอะไรง่ายๆ เยอะแยะมากเลย อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นสไลด์ที่นัดยกมาให้ทุกคนดู การที่เราจะทำสไลด์ออกมา
เอ่อน้องๆที่ ยืม iPad จากทีมงานพี่ๆไปนะรบกวนคืน iPad ตรงทาง
Hello ทุกคนจ้ะเวิร์กช็อปเสร็จแล้ว ก็วันนี้เราจะไปเที่ยวคาเฟ่กันแบบกรุบกริบนะคะ เรานอนที่นี่บูชิตานะคะ ทุกคน แล้วข้างหน้ามันมีคาเฟ่ด้วยอะสวยมากเลยอะอะไรที่น่ารักกรุบมาก ต้นไม้คือใหญ่มากเวอร์ แล้วคือมันอยู่ติดกับที่พักเราเลยอะสุดยอด แต่ว่าวันเนี้ยอากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ต้องรีบถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน อาหารน่ากินมากเลยทุกคน
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet.
นี่เรามาร้านลาวราดิชทุกคนน้องน่ารักมากเลย คนขาตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
เดี๋ยวก่อน
เออ
ฉันได้เหรอ
ได้ที่น้องๆเชียงใหม่แนะนำกันมาเยอะมากก็คือชื่อร้านว่า
ราว radish
ราวราดิชใช่ น่ารักมากทุกคนประทับใจมาก
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ทุกคนร้านน่ารักมาก คือตรงนี้มันจะเป็นชั้นสองใช่ปะแล้วก็ข้างหลังเราจะเป็นแบบทะลุให้เห็นตรงนี้ด้วยอ่ะ อันนี้คือฉันได้แล้ว มีข้างล่างอีกแต่อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคนฉันเป็นตากุ้งยิงอ่ะ เห็นปะข้างนี้มันบวมมากเลยอะแต่มันก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการช้อปปิ้งของฉันถ้าเธอดูสภาพฉันตอนนี้หนึ่งสองสามแล้วก็นี่จ้า เต็มไปหมดเลย นี่ หาน้องพีชด้วยนะคะ ที่เชียงใหม่น้องพีชสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ถอดเมื่อไหร่คะ แขนถอดเมื่อไหร่คะ วันพรุ่งนี้แล้ว เยี่ยม น่ารักมาก
Happy birthday to you.
เย้ ขอบคุณครับ พรีเมียมนะ เย้
Wow. Oh, yes.
ตัดตรงไหนดี เธอเอาตรงนี้ โอ้มันมีข้างล่างด้วยนี่นะ อืม โอ้ กินเหมือนลูกใครเนี่ย ถึงแล้วทุกคนมันช่างกว้างใหญ่ไพศาลอะไรขนาดนี้ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ SocialPack Co-working Space เนาะพอดีว่าชนะไปเห็นรีวิวมาใน Facebook ว่าเป็นแบบที่อารมณ์ว่านั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือนัดอะอยากจะหาที่ประชุมทำช่อง แล้วก็ทำร้านด้วยเพราะเพื่อนอยู่กรุงเทพหมดเลยแต่ว่านัดเป็นคนเดียวที่อยู่ชลบุรี เวลาทำงานก็เลยแบบมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ ซึ่งรีวิวเขาดีมากทุกคนลองเข้ามาดู ทุกคนร้านตกแต่งน่ารักมากเลยอ่ะ น่านั่งทำงานมากนะคะ คือที่ SocialPack อะค่ะ เขาจะมีด้วยกันหลายโซนเนาะ ซึ่งมันจะมีฟังก์ชันการทำงานแตกต่างกันไป แต่ว่าครบครันการทำงานหลาย ๆ ด้านมาก ๆ อย่างอันนี้ถ้าเกิดใครอยากนั่งอ่านหนังสือ private เขาก็มีมุมน่ารักน่ารักตรงนี้ไว้ให้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครมาเป็นกลุ่มมานั่งทำงานแบบเป็นโต๊ะยาวแบบนี้ก็ได้ อุ้ยทุกคนดูอันนี้น่ารักมาก เขามีแบบที่นั่งข้างบนเป็นลอย ๆ ให้ด้วยนะ เราจะได้แบบดูวิวข้างล่าง อันนี้น่ารักมากเลยอะ ฉันชอบอะเหมือนมาเล่นเลยอะแต่จริงๆมาทำงาน <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะประชุมเขาก็มีห้องให้ประชุมด้วยนะคะ ทุกคนเราชอบมากเลยอะคือแบบบรรยากาศดีมากๆ ฉันนั่งตรงไหนฉันรู้สึกว่าจะถ่ายรูปลง ไอ จี ได้สวยนะคะ เราอ่ะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับบรรยากาศในการทำงานจริงๆนะ อย่างที่เนี่ยเขามีคอนเซปต์ว่าเป็น playful and lively เนาะก็คือเป็นบรรยากาศที่อยู่แล้วไม่เบื่อ ซึ่งมันก็ไม่เบื่อจริงๆ ทุกคน มันยิ่งแบบทำให้เกิดความรู้สึก productive มากขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดใครทำงานเครียดนะคะ เขามีบอร์ดเกมให้เล่นฟรีด้วยนะทุกคน เยอะมาก แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครหิวนะคะ ข้างๆร้านติดกันเลยเขามีBlank Cafe and Eatery ด้วย สั่งขนมสั่งข้าวอะไรเงี้ยเข้ามาทานข้างในก็ได้เนาะ สรุปว่าฉันและทีมงานก็คืออยู่กันทั้งวันทั้งคืน นี่บอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยากหาที่อ่านหนังสือหรือว่าที่นั่งทำงานนะคะ ที่ SocialPack คือดีมาก ชวนให้มากัน อันนี้เขามีที่จอดรถเยอะมากๆ เยอะจริงๆ แล้วก็จะนั่ง Airport Link มาก็ได้เนาะ เดี๋ยวนั้นจะแปะ location ไว้ให้นะคะ ชวนสวยจริง Hello จ้าทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะไปเมกะบางนากัน เพราะว่าวันนี้ธุระเยอะมากต้องไปตัดแว่นซื้อของอีเกียซื้อรองพื้น คือทุกอย่างอยู่ที่เมกะอยู่เลยก็เลยว่าเดี๋ยวไปทำทีเดียวให้เสร็จเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มวางของละเกะละกะก็เลยเดี๋ยวไปหาพวกกล่องอะไรเงี้ยมาใส่ดีกว่า เฮ้ยผ้าม่านสีสวยมาก สีขาวสวยมาก เหมือนที่อยากได้ช่วงตอนที่ทำห้องแพรวาเลยอะ ช่วงนี้เขากำลังฮิตไอ้นี่แน่เลย ที่มันเป็นหมอน custom แบบเนี้ยทุกคนที่จะมีหลายๆสีแล้วเราก็เอาไปใส่ปลอกหมอนผ้าห่ม เอ้ยอันนี้สวยมากกระเป๋าอีเกีย อันนี้จะเป็นกล่องที่คาดว่าจะเอากลับไปนะคะ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เออ นี่ลืมอัปเดตไปเลยว่าฉันมีเก้าอี้ใหม่แล้วนะ นี่จ้าเก้าอี้ใหม่ล่าสุดของฉันฉัน มันเป็นเก้าอี้ที่แบบถึกและบึกบึนมาก คือฉันก็ไม่ได้ชอบสไตล์นี้หรอกนะ แต่ว่าปวดหลังก็เลยไปหาซื้อมาปรากฏว่า เออ มันนั่งสบายมาก มันเอนได้แบบ โอ้ สุดยอดมากทุกคน อันนี้ไปซื้อจากที่ Index มานะคะ ก็เลยแบบ โอเค ให้อภัยก็ได้ แม้ว่า <laughs> มันจะไม่เข้ากับห้องฉันเลยก็ตาม ของเยอะจริงๆทุกคนจนแบบเราต้องหาเวลามาจัด เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเดินเข้าห้องมาใช่ปะ เราก็จะเห็นแบบของวางระเกะระกะไปหมดเลยอะ เพราะว่าด้วยความที่ห้องเนี้ยเราแต่งแบบค่อนข้างเป็นเฟอร์นิเจอร์เปลือยอะ คือมันไม่ได้ปิดหรือไม่ได้อะไรเลย มันจะเป็นช่องให้เราใส่ของแบบใส่ได้เลยอะ ทำให้เวลาเราใส่ของเข้าไปเยอะๆ มันก็จะเห็นว่ามันมีของในชั้นนั้นเยอะ มันจะดูแบบไม่ค่อยสะอาดตาเท่าไหร่ เล่มนี้ดีมากทุกคน อ่านสนุกมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ครั้งหน้าก็จะจำให้ขึ้นใจว่า เออ ซื้อพวก ซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่แบบมีที่ปิดหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะสามารถเก็บของได้เยอะ แล้วก็ยังดูสะอาดตาด้วย ของเยอะมาก ฉันต้องเป็นโรคชอบแกะพัสดุแน่เลย ของเยอะมากอีกแล้ว อ๋อ pillowcase เขาบอกว่ามันเป็นหมอนที่ป้องกันสิวได้ มันก็เลยมีพวกปลอกหมอนกับผ้าเช็ดผม ผ้าเช็ดหน้าที่มันจะไม่ทำให้เกิดสิวด้วย ก็ลองดูว่ามันจะ work ไหมนะคะ ส่วนอันนี้คืออะไรเอ่ย อุ๊ย น่ารักจัง นี่ คือเดี๋ยวนี้เราได้ใส่ส้นสูงบ่อยมาก เพราะแบบมีไปเวิร์กช็อปหรือว่าอะไรอย่างนี้ต่างๆ ส้นสูงก็เลยเป็นอีกหนึ่ง option ที่ช่วงนี้ได้ซื้อนะคะ เริ่มโตขึ้นเรียนจบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ใส่ส้นสูงบ่อยขึ้น เพราะว่ามีงานบุญมีไปสมัครงานหรือมีแบบอีเวนท์ที่เป็นทางการอะมันก็จะได้ได้เริ่มใส่มากขึ้น ตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ซื้อส้นสูงเยอะขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดคู่ละนี่มันคือเทปเป็นเทปใสๆแบบนี้ข้างในมันก็จะมีสติกเกอร์เต็มไปหมดเลย ชอบซื้อเทปที่มันเป็นยาวๆ มันใช้ง่ายดีนะคะ แบบนี้ แล้วมันจะมีเป็นเทปอย่างนี้ด้วยที่นัทสั่งมาก็คือเทปที่มันเป็นลายตารางแบบนี้ ได้ใช้บ่อยนะทุกคน เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้คิดถึงเทปลายเรียบๆ แต่ว่าเอาจริงๆก็ได้ใช้บ่อยเลยทีเดียว กล่องใส่ดินสอต่างๆ เคสทั้งหลายที่จะมาใช้ถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ อันนี้สีดีมากเลยอะสีเบจดูละมุนเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะฮะทุกคนก็วันนี้ก็เนี่ยนั่งจัดห้องนั่งจัดอะไรไปแล้วก็จริงๆช่วงเนี้ยเป็นนิสัยแบบไม่รู้เป็นโรคหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าแบบถ้ารู้สึกว่าจะรู้สึกผิดเออเป็นอะไรไม่รู้ว่าน่าจะแบบเพราะทำงานมาตลอดตลอดตลอดแล้วแบบเราต้องคอยถีบตัวเองตลอดให้ฮึดฮึดฮึดทำงานอะไรเงี้ยแล้วพอมันไม่ได้ทำมันก็จะรู้สึกแบบมันรู้สึกผิดอ่ะก็เลยต้องหาอะไรทำ <laughs> นี่ก็เลยเดี๋ยวจะทำปลอกคอให้เด็กๆอะค่ะไม่แน่ใจว่ามีใครเคยทำไหมที่มันเป็นปริ้นหรือวาดรูปลงบนกระดาษเนี่ยที่เป็น shrink paper อะแล้วเราก็เอาไปอบในเตาอบแล้วมันจะหดตัวแล้วมันจะกลายเป็นจี้อะคริลิกน่ารักน่ารักอะแบบซื้อของซื้อของอะไรต่างๆเพื่อเอามาทำปลอกคอให้เด็กๆนะจะแปะร้านให้เป็นของร้าน Wonder นะคะอะไรของ ดี ไอ วาย เขาน่ารักมากอย่างอันนี้ตอนนี้ก็คือวาดรูปอยู่นะคะว่าจะเอาให้เด็กๆใช้ลายอะไรดีเอาไว้ใส่ตรงปลอกคออันนี้วิธีทำง่ายมากเลยทุกคนตอนแรกก็คือเราวาดรูปอะไรเงี้ยใส่กระดาษไปให้เรียบร้อยก่อนแล้วนะก็เอามาปริ้นเนาะหลังจากนั้นก็จะเอามาตัดแบบนี้ค่ะซึ่งมันต้องใหญ่หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผ่านกระบวนการอีกมันจะหดเล็กลงเนาะนี่ก็เลยตัดชิ้นใหญ่ๆออกมาก่อนแล้วก็ drop สีลงด้วยเพราะว่าเดี๋ยวสีเขาจะเข้มขึ้นแล้วก็กระดาษมันก็จะเล็กลงนะคะทำครั้งแรกก็ต้องแบบกะนิดนึงอะเพราะว่าก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงและมันต้องเอาไปเข้าเตาอบค่ะทุกคนนี่ก็เลยเอามาวางใส่ถาดเอาไปเข้าเตาอบเนาะซึ่งนั้นก็ไม่เคยทำนะนี่ลองครั้งแรกเหมือนกันแล้วมันเป็นอะไรที่ Amazing มากเพราะว่ามันจะหดตัวค่ะทุกคนเมื่อมันโดนความร้อนอะมันก็จะกลายเป็นกระดาษชิ้นเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือหดตัวแล้วแล้วเวลาออกมามันก็จะกลายเป็นเหมือนอะคริลิกชิ้นเล็กๆซึ่งมันน่ารักมากหลังจากนั้นเราก็เอามาเข้าอะไหล่ที่เราสั่งมาเลยจ้าเพราะว่านัดสั่งเออปลอกคอเด็กๆมาทั้งหมดสี่อันนะคะแล้วเขามีที่เกี่ยวให้อยู่แล้วนี่ก็เลยใส่ได้เลยแค่เอากระดิ่งออกเฉยๆ แล้วน่ารักไหมมันมีบางอันที่เหมือนแบบอบนานไปมันก็จะดำนะคะแต่ว่าเออมันก็ออกมาน่ารักดีอะทุกคน สุดปังนะจ๊ะ เด็กๆที่ทำปลอกคอมาให้จ้า อันไหนของจี อืม อันไหนของใครบ้าง อันไหนของพี่บีครับ หืมโอลิฟหายไปไหนเนี่ยอุ้ยจี ถอยไปหน่อย เราจะส่งพิธีมอบ ปึ๊บ <laughs> ไหนอยาอย่ากัดนะ เอ้ย เสื้อก่อน เย้ เย้ สวยมากค่ะ
วันนี้มาย้อมผมกันดีกว่า แต่ดูสีผมฉันมันแบบ ค่อนข้างที่จะส้มแล้วก็เหลืองเหลือเกินนะคะ อยากได้สีแบบเข้มขึ้นมานิดนึงเป็นน้ำตาลธรรมชาติ นี่ก็เลยซื้อมาสองกล่องเป็นบับเบิลแต่เราเคยใช้ยี่ห้อนี้มาก่อนนะ นางดีมากเลย นี่มันเป็นบับเบิลแบบนี้ สีมันจะสวยไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Baby, you could keep me going, cause you've been everywhere. Let me take up all the love you're showing. I need it more than air. And you know that I've been suffocating. You could be the one to help, but my issues are nauseating. I don't wanna bring
สีที่ได้ครับทุกคนสรุปคล้ายเดิม แต่ว่ามันแดงขึ้นไม่ได้ส้มไม่ได้ติดเหลืองเหมือนก่อนย้อมเนาะ แต่ลุงนี้น่าจะซื้อสีเข้มกว่านี้มาหนึ่งอัน ไม่เป็นไร ทุกคนบอกเลยว่าใครมาชลบุรีนะคะอันนี้คือของดีเมืองชลอีกหนึ่งอย่างไม่ใช่แค่ข้าวหลามแล้วนี่คือพุงกางชาบูอยากให้ลองมาทานกันอร่อยมาก เนื้อดีมาก ที่บ้านมากินกันบ่อยมาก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 แสนมากมีน้ำดำกับน้ำใสนะคะ เนื้อบางมาก
สุดคิว